ภาพล่าสุดแต้ว ณฐพรแห่ทักหน้าท้องสนั่นหรือจะมีข่าวดี แพ็คกระเป๋าไปเที่ยวพักผ่อนกับครอบครัวและมีหวานใจร่วมทริปด้วยสำหรับนางเอกสาวแต้ว ณฐพรซึ่งล่าสุดแต้ว ณฐพรได้ออกมาโพสต์ภาพทริปทะเลคู่กับไฮโซไนพร้อมทั้งเขียนแคปชั่นว่า "You make me smile" หลังจากที่ภาพเซตนี้ถูกเผยแพร่ออกไป ต่างก็มีแฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นส่งหัวใจมากมายและมีหนึ่งคอมเมนต์ที่ทักว่านั่นพุงน้อยๆหรือกล้ามท้องหรือมุมกล้องคะและเหมือนน้องแต้วมีพุงน้อยๆนะคะ จริงด้วยอาจจะมีข่าวดีเร็วๆนี้ไหมก็พุงอะแหละที่เห็นเพราะแต้วลืมฮึบและก่อนหน้านี้ทั้งแต้วและไฮโซไนถือฤกษ์ดีในวันคล้ายวันเกิดของไฮโซไนพาทั้งสองครอบครัวไปทานข้าวแบบพร้อมหน้าพร้อมตาซึ่งด้านแต้วเองก็ได้โพสต์ภาพบรรยากาศ สุดอบอุ่นระหว่างสองครอบครัวท่ามกลางความเห็นจากคนในวงการและแฟนคลับที่ต่างเข้ามาอวยพรวันเกิดให้กับไฮโซไนและอีกหลายข้อความและที่สำคัญยังมีคุณแม่นิดคุณแม่ของแต้วที่ร่วมวงรับประทานอาหารอย่างอบอุ่นทำเอาแฟนๆลุ้นกันหนักมากว่าจะมีข่าวดีเร็วๆนี้หรือเปล่าและหลายคนก็แอบลุ้นอยากให้มีข่าวดีเช่นกันงานนี้ก็คงต้องรอดูกันต่อไปเอ้าเชียร์จ้าอีกทั้งแต้ว ณฐพรแจ้งแล้วหลังไม่ได้ไปร่วมงานบอลครบรอบ 53 ปีช่อง 3 เพราะมีปัญหาสุขภาพตั้งแต่ต้นปีจึงต้องพักเพื่อให้หายดีแต่งานนี้ชาวเน็ตจับสังเกตว่าเหตุใดไม่เห็นนางเอกแต้ว ณฐพรร่วมงานด้วยเพราะทุกปีจะได้เห็นภาพของเธอออกมาโชว์ลีลาแดนซ์กระจายกันอย่างสนุกสนานเรียกว่าไม่ปล่อยให้สงสัยกันนานแล้วเมื่อเธอนั้นได้ออกมาชี้แจงแล้วว่า เสียดายมากค่ะที่ปีนี้ไม่ได้มีโอกาสไปร่วมงานครบรอบ 53 ปีช่อง 3 ปกติไม่เคยพลาดสักปี อยากไปเต้นกับทุกคนมากๆแต้วเลยขอถือโอกาสนี้ขอโทษพี่ๆเพื่อนๆน้องๆผู้ใหญ่ช่อง 3 และแฟนคลับทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะคะ แต่เนื่องจากแต้วกำลังรักษาตัวจากปัญหาสุขภาพที่เป็นมาตั้งแต่ต้นปีเลยจำเป็นต้องใช้ช่วงเวลานี้รักษาสุขภาพตัวเองก่อนเป็นอันดับแรกเพื่อให้หายดีและกลับมาทำงานได้อย่างเต็มที่อีกครั้งงานนี้แต้วขอขอบคุณทุกกำลังใจจากครอบครัวเพื่อนและคนรอบข้างที่รักและเป็นห่วงแต้วเป็นอย่างมากและขอขอบคุณทุกท่านที่เข้าใจแต้วด้วยเช่นกันค่ะเอาเป็นว่าเคลียร์ทุกข้อสงสัยแล้วเหตุใดถึงไร้งานแต้ว แต่งานนี้กลับไม่ใช่แค่สาวแต้วเท่านั้นที่ไร้เงายังคงมีสาวแมทอีกหนึ่งคนซึ่งก็ต้องรอออกมาชี้แจงอีกค่ะ